ดีค่ะพี่ nungnu baicha นะคะคลิปวันนี้เป็นคลิปสาระอีกแล้วค่ะคือเนื่องจากเมื่อวานมีน้องส่งรูปมาให้พี่คนหนึ่งบอกว่าไปแพ้ครีมตัวหนึ่งซึ่งเป็นครีมตัวใหม่ปกติก็ไม่ได้แพ้อะไรเงี้ยแล้วพอดีว่า มีคนส่งครีมมาให้ลองก็ไปลองแล้วปรากฏว่าแพ้พอแพ้ปุ๊บก็เกิดเป็นผื่นเป็นหนองเต็มหน้าไปหมดเลยก็มาปรึกษาพี่ว่าทำไงดีพี่ก็เลยโอเค คิดว่าน้องๆหลายๆคนน่าจะประสบปัญหานี้พี่ก็เลยเอาออกมาพูดให้ก็คือปัญหาจากการแพ้ครีมเนี่ยมันก็คือเป็นสัญลักษณ์ในการที่ครีมเนี่ยต่อต้านเราแล้วแหละว่าฉันไม่ถูกกับเธอนะเธอไม่ต้องควรใช้ฉันซึ่งก่อนแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยก่อนจะเปลี่ยนครีมพี่อยากจะแนะนำว่าพยายามอย่าเปลี่ยนครีมบ่อยๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าครีมไหนที่เราใช้ดีอยู่แล้วอย่าไปเปลี่ยนเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะแจ็คพอตวันไหนแล้วการแพ้นี่มันเร็วมากนะเป็นแค่วินาทีนาทีเนี่ยมันลามไปทั้งหน้าเลยซึ่งการแก้ไขให้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ใช่ใช้เวลาเป็นนาทีวินาทีมันใช้กันเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนครีมบ่อยๆอย่าตามกระแสไม่ใช่แบบว่าดาราใช้ดีนู่นนี่นั่นเขา born to be อะค่ะผิวเขาเกิดมาสวยอยู่แล้วเขาไม่ได้ wannabe แบบเราที่ต้องมาทาครีมแล้วสวยเข้าใจใช่ไหมคะคำนี้ก็พยายามอย่าเปลี่ยนครีมบ่อยๆอย่าตามกระแส ยิ่งถ้ารู้ตัวเป็นคนแพ้ง่ายก็อย่าไปลองอะ ใช้นี่พอเห็นคนนี้บอกว่าดีเปลี่ยนอีกละนี่เปลี่ยนอีกละพยายามใช้ step เดิมๆอะค่ะ2พยายาม test ทุกครั้งก่อนที่จะใช้ครีมวิธีการ test ก็ ใต้ท้องแขนตรงนี้ค่ะทาทุกครั้งอะวันละ2ครั้งใช้เวลา7วันอะจนแน่ใจว่าไม่มีผื่นแน่นอนนั่นคือเราไม่แพ้นะคะ test บริเวณแบบเนื้อเยื่ออ่อนอะทิ้งไว้ 24-48 ชั่วโมงทำอย่างเงี้ยติดต่อกัน7วันเลยโดยเฉพาะคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยเพื่อตรวจดูว่าเราแพ้ไหมถ้าไม่แพ้ go on ทาได้เลยต่อไปทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ทานจากวิธีข้างบนมาแล้วคือหนูลืมค่ะทาไปแล้วแล้วแพ้ทำยังไงดีคะเฮ้อเฮ้อเฮ้อเต็มหน้าเลยครั้งแรก ตั้งสตินะคะถ้าไปพบแพทย์ได้ไปพบถ้าไปพบแพทย์ไม่ได้วิ่งไปร้านขายยาซื้อยาแก้แพ้มาทานก่อนยาแก้แพ้ก็จะมีพวก CPM ก็จะง่วงมาก Zyrtec ก็จะไม่ง่วงทานยาแก้แพ้นะคะซึ่งสามารถปรึกษาได้จากเภสัชกรเลยหลังจากทานยาแก้แพ้เสร็จแล้วก็ไปซื้อ TA 0.02% ซึ่ง TA 0.02% นั่นก็คือสเตียรอยด์นั่นเองค่ะกดอาการอักเสบของผิวหนังเพราะว่าการแพ้เกิดจากผิวหนังเราอักเสบนะคะหลังจากนั้นทา TA 0.2% เนี่ยเช้าเย็นทุกวันเป็นเวลาติดต่อกัน 5-7 วันนะคะจะค่อยๆดีขึ้นถ้ามีหนองเยอะๆมากก็อาจจะต้องทานยาลดหนองค่ะก็คือพวกด็อกซี่ไซคลินสามารถปรึกษาได้ที่เภสัชกรนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเยอะมากด็อกซี่ไม่อยู่อาจจะต้องทานแอคโนตินหรือว่ายาแอมม็อกซิลที่มันแรงกว่านี้นะคะทีนี้ ครีมที่เราแพ้เนี่ยไม่ต้องทิ้งทำไมถึงไม่ทิ้งเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับน้องค่ะกลับไปมองว่ายาครีมอะไรคือครีมที่แพ้เนี่ยพี่ไม่ได้พูดถึงว่าเฉพาะครีมเถื่อนนะครีมดีๆเราก็แพ้ได้บางคนอาจจะแพ้ครีม high-end counter แพงขวดละหมื่น 20,000 30,000ก็ได้นั่นก็คือเราแพ้ส่วนผสมในครีมตัวนั้นให้กลับไปดูที่ส่วนผสมข้างขวดว่ามีอะไรบ้างแล้วจดจำไว้เราอาจจะแพ้ตัวใดตัวหนึ่งเช่นบางคนอาจจะแพ้วิตามินซีบางคนแพ้วิตามิน B3 บางคนแพ้แทนซานีนในขวดนั้นอ่ะเราก็จดจำไว้เพื่อที่ ว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราจะไปซื้อครีมตัวใหม่มาทาเราจะได้รู้ว่าเราจะไม่เลือกครีมที่มีส่วนผสมตัวที่เรามีโอกาสจะแพ้ได้นั่นเองนะคะหลังจากนั้นให้ล้างหน้าด้วยโฟมอ่อนๆทีนี้โฟมล้างหน้าที่เคยล้างมาตั้งแต่ต้นทิ้งไปให้หมดเลยค่ะห้ามล้างเด็ดขาดเพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่แพ้เพราะเราไม่แพ้ว่าผิวเรายังไม่อักเสบพอเราแพ้แล้วเนี่ยอักเสบแล้วอะไรบนโลกเราแพ้หมดหลังจากนั้นเนี่ยแนะนำให้ใช้สบู่เหลวแบบอ่อนโยนซึ่งคนถามมาเยอะมากว่าอะไรก็แนะนำให้เป็นเซตาฟิลนะคะเซตาฟิลจะอ่อนโยนมากก็ซื้อได้ตามร้านขายยานะคะใช้เซตาฟิลล้างแล้วหลังจากนั้นก็ทา TA แล้วก็รักษาจนอาการแพ้ได้เริ่มหายแล้วก็ทานยาแก้แพ้ติดกัน 5-7 วันอะเซอร์เทคก็ได้ CPM ก็ได้นะคะแล้วก็ทานพวกด็อกซี่หลังจากนั้น ก็เริ่ม step การรักษาสิวแบบปกติในวิธีที่พี่เคยแนะนำไปให้เลยค่ะก็หวังว่าคลิปวันนี้จะมีสาระบ้างนะคะกับใครหลายๆคนก็อย่างที่บอกค่ะอย่าพยายามเปลี่ยนครีมบ่อยถ้าเรารู้ตัวว่าพี่คะหนูเป็นคนแพ้ง่ายมากเลยลองครีมอะไรก็แพ้ไปหมดแล้วหนูจะลองทำไมอะคะลูกถ้าหนูแพ้หนูใช้อะไรอยู่แล้วหนูไม่แพ้หนูก็ใช้ต่อไปนะคะลูกหนูแบบว่าไม่ใช่แบบว่าอุ้ยหนูแพ้แล้วอยากลองอะเห็นอันนั้นดีเห็นอันนี้ดีมัน คนอื่นดีมันไม่ใช่ดีกับเรานะคะตัวพี่เองอะผสมมาตอนพี่แพ้ยาชาเร็วมากขอบอกว่าไม่ถึง15นาทีนี่เพอเป็นจ้ำทั้งหน้าเลยอะเร็วมากในการแพ้แล้วรักษาเวลาจากการแพ้ให้กลับมาปกติใช้เวลาเป็นอาทิตย์อะทั้งที่ตอนแพ้นี่เป็นวินาทีเป็นนาทีเองอะเพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนจะซื้อครีมอะไรมาทานะคะมันอาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่วาดฝันว่าหน้าฉันจะขาวใสขาวบิ้งแบบเป็นสิวแบบ ขาวใสแบบไร้สิวหน้าเป็นกระจกอะ มันอาจจะไม่ได้อย่างนั้นมันอาจจะเป็นแบบโจ๊กเดือดกลับมาแทนนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่แพ้มาแล้วก็รักษาตาม step ที่พี่บอกนะคะจะค่อยๆดีขึ้นสำหรับใครที่ยังไม่แพ้ก็ ให้สติค่ะอย่าไปลองครีมไปเรื่อยนะคะด้วยรักและหวังดีมากๆค่ะจากพี่ nungnu baicha นะคะโอเคค่ะอีกเรื่องใครที่ได้รับรางวัลสกินวันเนเน่หรือนู่นนี่นั่นแล้วรบกวนช่วยถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ให้พี่ด้วยนะคะมาแปะไว้หน้าเพจให้พี่ทีนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวอาจจะวันสองวันนี้พี่จะมาแจกจอดาน่าแล้วค่ะบ๊ายบาย ใครรักพี่ยกมือบ้าง